โอเคครับ ก็ นี่แหละ เปลี่ยนชุดอาบน้ำเก็บของอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะเดินทางต่อ เสียงมันอาจจะดังหน่อยนะครับ ก็ ผมไม่รู้เหมือนกันทำไมผมถึงชอบพูดว่าเสียงมันอาจจะดังหน่อย เพราะผมเป็นห่วงว่าคุณภาพเสียงมันจะไม่ดีเท่าไหร่เนาะ เพราะมันไม่ได้มีไมค์ ก็เมื่อกี้ไปแวะซื้อกาแฟ ตามใจร้าน โปรดที่อยู่ที่จตุนะครับ ก็ กินตอนเดินทาง ตอนนี้ประมาณ 4:30 นั่นแหละ แต่ก็อาจจะ ดีหรือกินกาแฟตอนดึก มันก็แล้วแต่คนนะครับวันนี้สำหรับผม ไม่ได้มีเอฟเฟกต์อะไรกับกาแฟเลย เพราะฉะนั้นสามารถกินแล้วก็นอนได้เลยนะ เอาจริงๆ แต่ก็นั่นแหละ รู้สึกว่าเวลาขับรถก็อยากมีอะไรยกจิบยกดื่มบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ จะได้รู้สึก สบาย สบาย ไม่ค่อย เครียดอะไรกับมันเท่าไหร่นะครับนั่นแหละ ก็มุ่งสู่ขอนแก่นฮะ นี่ครับมาเยี่ยมเยียน คนนี้ฮะ
มึงมาขโมย
<laughs> ในของกับอันหนึ่ง อันสอง
ก้มกลุ่มอะไร
แถมอัมพุ
แจมพ่ออย่าง
เอากระบะแล้วเอากระบะแล้ว
ไปดูได้ใน มาเจอเพื่อนนะครับในรอบกี่ปีนะหลายปีว่าหลายปีหรอกไม่ได้เจอกันไป
อะไรวะง่ายมึงไปเฉียด
นี่
มันก็ง่ายไปเฉียดไง
<laughs> เนี่ย พร้อมกัน อะไรครับ มาถึงขอนแก่นแล้ว ไว้ดูกันต่อว่าไปไหนต่อโอเค
โอเคครับ
นะฮะก็ เช้ากันอีกวันหนึ่งแล้วนะครับก็ กำลังจะเดินทางไปสอบครับก็พักอยู่บ้านเพื่อน ก็รบกวนเขาเยอะเลยเมื่อกี้ทั้ง กินข้าวด้วยทั้งนอนทั้ง รีดเสื้อผ้าอะไรต่างๆก็ใช้ของเพื่อน หมดเลยนะครับมีแค่เสื้อผ้าที่เตรียมมาเองแล้วก็ ครีมทาผิวอะไรพวกนั้นนะครับก็นั่นแหละ วันนี้ก็จะเป็นวันสอบแล้ว ก็ จะพยายามถ่ายให้ได้มากที่สุดเท่าที่ถ่ายได้นะครับแต่ตรงไหนที่มันถ่ายไม่ได้จริงๆก็ต้อง ขออภัยด้วยนะครับก็ นั่นแหละวันนี้ก็ ไปลุยกันเลยครับให้คุกกี้ทำนายกันครับ
ไปยัง ผู้เข้าสอบเลยนะคะว่า ท่านสามารถที่จะไปรออยู่ในส่วนของ บริเวณ
ขอประชาสัมพันธ์ไปยังผู้เข้าสอบนะครับยังไม่อนุญาตให้ผู้เข้าสอบไปที่ เกิดเหตุการณ์ผิดปกติขึ้นฮะ โอ้ เหลือตอนนี้บ่าย 3จะครึ่งละ เลยต้องขึ้นสอบวิชาต่อไปแล้วแต่ว่า ตรงที่ผมจอดรถอ่ะ เขาไม่ได้แจ้งนะครับมันเป็นเขาจะจัดงาน เปิดท้ายนะครับ แล้วเขาไม่ได้แจ้งไว้แล้วเขาเพิ่งบอกว่า ถ้ามันขยับรถรถจอดไม่ได้ ก็เลยต้องออกมาขยับรถทั้งที่ จะถึงเวลาสอบแล้ว ก็เลยคิดว่า น่าจะต้องเลทประมาณ15นาทีครับ นั่นแหละวิ่งมาเมื่อกี้ออกมาจาก สนามสอบเลยปกติเขาไม่อนุญาตให้ออกนะครับ แต่ครั้งนี้ต้องออกเพราะว่า มันจำเป็น โอเคฮะเดี๋ยวหาที่จอดแล้วจะเข้าไปสอบใหม่ครับ มาลุ้นแล้วกันว่า <laughs> จะเข้าไปสอบทันหรือเปล่า นั่นแหละครับก็ สรุปได้มาจอดที่ ตรงไหนไปปะ ศาลากลางจังหวัดขอนแก่นนะ โห ออกมาไกลเลยแล้วต้อง รีบกลับเข้าไปห้องสอบใหม่ สอบวิชาสุดท้ายวิชากฎหมายฮะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวสอบเสร็จแล้ว ค่อยมาคุยกันอีกทีเนาะ เจอกันฮะไปละ เย่ นะครับ ในนี้อาจจะเหมือนว่าแป๊บเดียวนะ แต่จริงๆนานมาก สอบเสร็จแล้วครับกลับมารถละ นั่นแหละก็ สภาพก็คนกำลังทยอยกลับฮะ ก็วันนี้มันมีงานถนนคนเดินนะครับวันเสาร์แล้วตรงที่ผมไปจอดมันดันเป็นที่ จัดงานนั่นแหละที่เขาตั้งขายของนะครับนั่นแหละ เกือบซวยเกือบออกไม่ได้นะครับก็มาขยับรถทันสอบเพิ่งเสร็จ วิชาสุดท้ายเป็นกฎหมายวิ่งขึ้นห้องสอบ ถึง เป๊ะเลยครับบ่าย 3:30เป๊ะเลย แต่ก็นิดหน่อยไม่เป็นไรคลาดเคลื่อนไป15นาทีก็ไม่เป็นไรแต่ว่าข้อสอบค่อนข้างที่จะ โอ้ผมไม่ถนัดข้อสอบแบบนี้เลย ข้อสอบมันเป็นข้อสอบไม่ได้คิดวิเคราะห์เท่าไหร่เลยครับเป็นความรู้ความจำซะส่วนใหญ่นั่นแหละ รู้สึกว่าโอ้โห ไม่ถนัดเลยฮะ คิดยากตรงเนี้ย คิดยากนั่นแหละภาษาอีสานว่าคิดยาก นะครับคิดยาก นั่นแหละ ก็จนเกือบหมดเวลาครับเหลือเวลาประมาณ3นาทีมั้งผมถึงทำเสร็จ เพราะว่ามันโอ้โห มันยากอ่ะมันไม่สามารถเดาได้เลยฮะนั่นแหละ สิ่งที่ปีก่อนที่มันเกิดขึ้นกับปีนี้ค่อนข้างแตกต่างกันนะครับ แต่ยังไงเดี๋ยวไปเล่าให้ฟังอีกทีนึงว่ามัน ต่างกันอะไรขนาดไหนนะครับ ก็ วิดีโอนี้อาจจะยาวนิดนึงเพราะว่า มันได้มีเป็นเหมือน vlog ไทม์ไลน์ต่างๆมาด้วย นะครับ ก็อาจจะสรุปรวมภาพรวมให้ฟังอีกทีหนึ่งตอนท้ายคลิปนะครับ ก็นั่นแหละเดี๋ยวไปหาอะไรกินก่อนนะครับมาแล้วหิวเจอกันฮะ ก็ นี่ก็เป็นเช้าที่2แล้วนะครับ เมื่อคืนก็ เพื่อนเขากว่าจะกลับมาก็ดึกหน่อยก็เลย ไม่ได้ถ่ายเก็บ บรรยากาศอะไรให้ดูนะครับ ก็นั่นแหละ ตอนนี้ก็เป็นเช้าที่2แล้วที่กำลังจะเดินทางไปสอบนะครับ ก็ เลย มาทักทายก่อนนะครับ ก็นี่กำลังจะเดินทางไปสอบนะครับ ก็ เดี๋ยววันนี้จะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวค่อยไปดูกันนะครับ โอเคฮะ ก็ โอ้พาเช็ดตัวอยู่ข้างหลัง ก็อาจจะ ผมเข้าตา แต่ถ้าเธอโทรมามันอาจจะโดนใจไม่ใช่ หยอกหยอกนะครับ ก็อาจจะเห็นจากมุมนี้มุมเดียวนะครับ เพราะว่า จะว่าไงล่ะ เขินไม่กล้าถ่ายครับ ก็คนเยอะมาก ก็กลัวไปถ่ายติดเขาแล้วเขาจะแบบ รู้สึกไม่ดีอะไรเงี้ยนะครับ ก็เลยแบบเลือกที่จะกลับมาถ่ายที่รถ ก็คือเดินจากโรงเรียนออกมาแล้ว สอบเพิ่งเสร็จ นะครับ ก็กลับมาที่รถ แล้วก็ได้มาถ่าย ให้ดูว่าสอบเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ คนก็ทยอยกลับบ้าน กลับช่องกันเรียบร้อยแล้ว ก็ได้เจอ มิตรไมตรีที่ดี นะครับ ในวันนี้จากหลายๆคนนะครับ ก็โอเค ส่วนผลสอบเป็นยังไงเนี่ย ก็เดี๋ยวผมไปทำสรุปอีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะ เพราะว่าตอนนี้อากาศร้อนมาก ค่อนข้างที่จะ ร้อนแล้วก็รถติดมาก ขอตัวเดินทางก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวไปทำสรุปให้อีกทีหนึ่งเนาะ ครับก็ กลับมาเจอกันที่มุมเดิมนะครับ ก็ พอดีกลับมา หลังจากกลับมาจากขอนแก่นนะครับ ก็ มา สอนเด็ก ก็เท่าที่จากที่ได้ดูเมื่อกี้เนาะก็ สอนเด็กก็ให้เด็กได้พักได้ดูการ์ตูนอะไรบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็ทีนี้ สัปดาห์หน้าเนี่ย วันจันทร์ด้วยนะ จันทร์หน้าเนี่ย วันนี้ก็ประมาณวันพุธนะครับ ถ้าได้ลงคลิปก็ประมาณวันพุธ วันจันทร์หน้าเนี่ยต้องประเมินห้องเรียนคุณภาพ ซึ่ง วันเสาร์เนี่ยผมต้องไป พาเด็กป.6 ไปสอบโอเน็ตนะครับ ที่โรงเรียนใกล้เคียงต้องคุมเด็กไปสอบ เพราะฉะนั้นก็เหลือวันพุธตัดออกเลยแล้วกัน เพราะวันนี้ต้อง ยังไม่ซื้ออุปกรณ์ อยู่วันพฤหัสศุกร์แล้วก็วันอาทิตย์3วัน เตรียมห้องเรียนคุณภาพนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงมากระชั้นชิดขนาดนี้ ผมก็นึกว่าจะอีกสัก เดือนถึง2เดือนอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ก็นั่นแหละ ต้องทำต้องเตรียมตัวเนาะ ช่วงนี้อากาศก็กลับมาร้อนแล้วครับ พูดถึงเรื่องสอบนะครับ ก็ไปสอบกลับมาแล้วเรียบร้อยเป็นที่เรียบร้อย ก็ เห็นหลายๆสำนักเขาเฉลยเขาอะไรเขาสอบกันมานะครับ ซึ่ง มันก็ยังไม่ชัวร์เนาะว่ามันจะถูก 100% หรือเปล่า นะครับ ผมก็เลยรู้สึกว่าเดี๋ยวให้มันชัวร์ก่อนกว่านี้ก่อนดีกว่านะครับ ผมถึงจะ ได้มาพูดรายละเอียดยิบย่อยมันว่าไอ้ข้อสอบต่างๆมันเป็นยังไงนะครับ แต่ว่าสำหรับปีนี้ในความหมายของผม ผมก็ถือว่า ก็รู้สึกว่าคนก็ไปพอแบ่งเป็นจังหวัดอย่างเงี้ยครับ แบบบางคนเขามีความประสงค์ที่จะสอบจังหวัดตัวเองเงี้ยมันทำให้แบบเฉลี่ยกันแล้วแต่ละจังหวัดได้มีผู้เข้าสอบใกล้เคียงกันทำให้แบบว่า มันจะไม่แออัดอยู่แต่ละที่นะครับ ก็ที่ขอนแก่นที่ผมไปสอบเนี่ยมันก็ไม่ได้คนเยอะมากนะครับ มันก็แบ่ง นั่นนู่นนี่ไป แล้วพอบางส่วนก็สอบที่จังหวัด แต่ว่าก็จะมีปัญหาอยู่บ้างก็คือคนที่เขาติดโควิดเขาไม่สามารถไปสอบได้นะครับ อย่างเช่นจังหวัดร้อยเอ็ดเนี่ยเขาก็ทำการ ให้ไปสอบแยกให้ไปสอบนะครับ แต่แบบให้ไปนั่งแยกอยู่คนเดียวสอบคนเดียวนะครับ ส่วนคนที่ไม่ติดก็ถือว่าก็โอเคนะฮะก็ โรงเรียนก็มีมาตรการดีก็คือ ดีไหมผมไม่แน่ใจนะครับแต่ผมก็รู้สึกว่าเขาก็ยังมีมาตรการรองรับอยู่อย่างเช่นแบบห้ามออก นอกอาคารเรียนอย่างเงี้ยไม่ใช่ห้ามออกนอกโรงเรียนนะครับ ก็คือต้องอยู่จนสอบเสร็จค่อยจะออกไปได้ไม่ให้ออกนะครับ ก็เผื่อว่ามันจะไป รับเชื้ออะไรแล้วเขากลับมาสอบอะไรทำนองนี้นะครับ ก็ประมาณนั้น แต่ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าแบบสุดท้ายแล้วสมมุติเนาะสอบเสร็จ ตอนที่ไม่ได้ออกจากห้องเรียนนะครับ ก็อยู่ในแถวนั้นปุ๊บแล้วก็กลับไปสอบใหม่ใช่ไหม แต่ถึงตอนเลิก ออกไปกินข้าวออกไปใช้ชีวิตข้างนอกเช้าวันต่อมาก็กลับมานี่อยู่ดี ผมก็รู้สึกว่า ไม่รู้นะครับว่าสำหรับเพื่อนๆก็คือมันต่างกันไหมสำหรับผมก็ แทบจะไม่ได้รู้สึกว่ามันต่างกันเลยนะครับแต่ว่ามันก็เป็นเกณฑ์ของเขานะครับอันนี้ก็ว่าไม่ได้ ก็ นี่เวลา พักระหว่างชั่วโมงก็ค่อนข้างเยอะเลยนะครับก็แต่ว่าก็รู้สึกว่า มันค่อนข้างง่วงเลยเพราะว่าบางคนเขาก็ทำเสร็จก่อนบางคนเขาทำนั่นนู่นนี่อะไรเยอะครับมันทำให้แบบบางคนเขาต้องนั่งรอนั่งอะไรจนหมดเวลาแต่ก็ไม่สามารถออกมาได้อย่างเงี้ยครับแต่ก็นั่นแหละครับข้อสอบปกติมันก็ต้องเป็นอย่างนั้นนะครับ แต่ปีนี้ความหนักจะไปอยู่ที่ภาคขอซะมากกว่าครับภาคกอเนี่ย ผมว่าน่าจะ หลายๆคนนะครับน่าจะ รู้สึก ว่ามันดีขึ้นนะครับภาคกอมี ความเขาเรียกว่าอะไรมีความเป็นกลางมากยิ่งขึ้นมันจะไม่เบสหนักไปเหมือนปีที่แล้วซึ่งปี63เนี่ยคณิตจะต้องคณิตจ๋าไปเลยนะครับภาษาไทยก็ค่อนข้างเป็นภาษาไทยจัด ภาษาอังกฤษก็เป็น conversation เป็น error เป็นอะไรไปในทำนองนั้นทำให้มันค่อนข้างที่จะ เอาเรียกว่าไงสำหรับวิชาเอกเขายังรู้สึกว่าภาคกอยากเลยครับอะไรเงี้ยซึ่งมันควรจะเป็นกลางกว่านี้ครับเพราะว่าด้วยความที่สอบเป็นมาตรฐานเดียวกันใช่ไหมครับมีทั้งไทยคณิตวิทย์อังกฤษสังคมพละดนตรี คอมพิวเตอร์โอ้โหแบบ มันมีความหลากหลายสูงนะครับเพราะฉะนั้น ข้อสอบมันควรจะเป็นกลาง กลางไม่ได้เอื้อต่อ ฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับอย่างเช่น ฝั่งถ้าเอกคณิตได้เปรียบคณิตอยู่แล้วใช่ไหมล่ะครับถ้าข้อสอบมันแบบออกมาคณิตจ๋าอะไรเอกคณิตก็สอบได้ แต่อย่างอื่นก็อาจจะมีสิทธิ์เพราะว่าเขาก็ไม่ได้ถนัดวิชาคณิตศาสตร์ถูกไหมครับแต่ก็นั่นแหละพอข้อสอบมันเป็นกลางๆมันเป็นเชิงวิเคราะห์เชิงคิดอย่างเงี้ย มันก็ทำให้ ผู้เข้าสอบเนี่ยผมว่าผู้เข้าสอบหลายคนคงรู้สึกดีขึ้นนะครับว่ามันโอเคขึ้นมันเป็นกลางมันไม่ได้แบบ เหมือนวิชาเอกไปเลยอะครับในภาคกส่วนภาคขอก็วิชาเอกก็ค่อนข้าง เอาการนะครับเอาการได้ยินข่าวจากหลายคนก็รู้สึกว่าหนักเอาเรื่องอยู่นะครับก็นั่นแหละก็ไปวัดกันที่วิชาเอกว่าใครจะทำวิชาเอกได้ดีเท่าไหร่นะครับคะแนนสัดส่วนอะไรก็จะอยู่ตรงนั้นนะครับแล้วก็ วิชากฎหมายเนี่ยปีนี้ก็ค่อนข้างที่จะหนักหน่วงเลยนะครับพรบละเมิดนี่ก็ ออกมาเยอะมากจนรู้สึกว่า เราไปสอบศาลปกครองหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็นั่นแหละ สำหรับกฎหมายก็ถือว่าหนักหน่วงใช้ได้เลยภาคขอเนี่ย เบสเปอร์เซ็นต์ปีที่แล้วเนี่ยปี63เนี่ยคนผ่านภาคกน้อยแต่ผ่านภาคขอเยอะแต่สำหรับปีนี้ในแนวโน้มผมมีความคิดว่าคนน่าจะผ่านภาคกเยอะมากๆแล้วก็ภาคขออาจจะผ่านน้อยลงอะไรอย่างนี้นะครับมันจะไปหนักที่ภาคขอซะมากกว่า จะไม่เหมือนปีที่แล้วนะครับสำหรับใครที่ได้สอบปีที่แล้วก็ น่าจะรู้สึกได้แหละว่ามันเป็นยังไงนะครับแต่คนที่สอบปีนี้ก็ โอเคนะผมว่าเป็นปีเริ่มต้นเป็นปีที่เปลี่ยนเกณฑ์คะแนนข้อสอบข้อสอบคะแนนเกณฑ์คะแนนเท่าเดิมแต่หมายถึงว่าเปลี่ยนข้อสอบแนวข้อสอบเนี่ย ทำให้ มันเป็นกลางมากยิ่งขึ้นก็ถือว่าโอเคนะครับ นั่นแหละแล้วทีนี้ก็มารอให้คุกกี้ทำนายกันแล้วกันนะครับว่าผลที่ออกมามันจะเป็นไงหลังจากนี้ก็ต้องใช้ชีวิตต่อไป เตรียมตัวทำประเมิน โรงเรียนไอ้ห้องเรียนคุณภาพต่อไปฮะนั่นแหละมีอะไรเดี๋ยวผมมาอัปเดตอีกทีหนึ่งครับก็น่าจะเรียกได้ว่า vlog ส่วนหนึ่งนะครับ สำหรับคลิปที่ไปสอบครูผู้ช่วย ปีการศึกษาสอบครูผู้ช่วยปี64นะครับแต่ว่าแค่มาสอบปี65เฉยๆสำหรับคลิปสอบครูผู้ช่วยปี64ใช้คอมพิวเตอร์ก็ขอ ดำเนินทางมาถึงตอนจบณตอนนี้ครับก็นั่นแหละ นี่เสียงอ่อนไหม <laughs> หมดชั่วโมงพอดีนั่นแหละก็แต่ผมก็ยังทำคลิปต่อไปนะครับคลิปรีวิวหรือคลิป พูดถึงชีวิตการเป็นครูบรรจุนั่นนู่นนี่ก็ยังทำเหมือนเดิมนะครับสำหรับมหากาพย์วีรกรรมไปสอบ ครูผู้ช่วย64ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ครับมีอะไรก็คอมเมนต์บอกด้านล่างก็ได้นะครับโอเคไว้เจอกันฮะ